ไปทั่วทั้งสังคมไทยเนี่ยแล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีเองก็ ต้องตรวจสอบอะไรต่างๆก็คงจะได้ยินข่าวมาในเรื่องนี้นะครับทีนี้ถ้าควรรู้แล้วเนี่ยถ้ารู้แล้วเนี่ยแล้วก็ยังตั้งอีก อันนี้แหละที่เป็นปมปัญหา
ครับ
นะครับก็คือตั้งคนที่ รู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยเป็น รัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางคดีเนี่ยผมคิดว่ามันคงที่จะ หลีกเลี่ยงได้ยากนะครับที่จะไม่ถูกพิจารณา ว่ามีความผิดในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย ในสังคมไทย มันก็มีไอกระบวนการพิจารณาคดีแบบนี้มันเป็นคดีการเมือง
ครับ
ครับเพราะโดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็ทราบว่าเป็นศาลการเมือง ทีนี้ศาลการเมืองเนี่ย เวลาเขาพิจารณาคดีเนี่ยเขาก็อาจจะพิจารณาในหลายแง่มุมนะครับ
อะฮะ
ไม่ได้มีแง่มุมทาง หลักฐาน
ครับ
หรือทางกฎหมายเพียงแง่มุมเดียวว่าอาจจะมีแง่มุมอื่นๆเนี่ยประกอบ
ครับ อะฮะ
นะครับด้วยนะครับดังที่เราก็ได้เห็นได้ทราบกันอยู่ ในหลายๆคดีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้พอมันมีหลายแง่มุมมามองเนี่ย มันก็เลยทำให้การมองว่าเอ๊ะแล้วนายกรัฐมนตรี จะหลุดพ้นจากตำแหน่งหรือไม่นะครับ เอ่อมันก็มีความเป็นไปได้อยู่สาม สามแนวทางนะคุณณรงค์
อะฮะ
ค่ะ
แนวทางแรกเนี่ยก็คือว่า หลุดพ้นจากคดีเลยก็คือว่าไม่ผิด
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ไม่ผิดเนี่ยก็เนื่องจากว่าก็อาจจะให้เหตุผลว่ามันไม่ใช่เรื่องของนายกรัฐมนตรี
อืม
ครับ
ที่จะไปตรวจสอบในเรื่องนี้เป็นเรื่องของบรรดาข้าราชการประจำ
ครับ
ที่ต้องไปตรวจสอบนะครับ อย่างที่สองก็คือผิด จริยธรรมแต่ไม่ร้ายแรง
ค่ะ
ผิดจริยธรรมแต่ไม่ร้ายแรงเนี่ยก็อาจจะมองในแง่ที่ว่า แม้ว่าเรื่องนี้เนี่ย ก็ มีความเกี่ยวข้องกับปมปัญหาทางจริยธรรม แต่ว่า เป็นการอะไรล่ะตั้งโดย บริสุทธิ์ก็คือว่าบกพร่องโดยสุจริต
ครับ ครับ
ก็อาจจะไม่ร้ายแรงนะครับ
คำนี้คุ้น ๆนะครับ <chuckles> ครับ
<laughs> ครับ ส่วนแนวทางที่สามก็คือผิดจริยธรรมร้ายแรง
อืม
อา
ทีนี้ผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยก็คือรู้อยู่แล้ว ว่า บุคคลที่ตัวเองตั้งมาเนี่ย มีความผิดฐานละเมิดจริยธรรมแล้วก็ยังตั้งบุคคลที่ ละเมิดจริยธรรมเข้ามาอีกนะครับก็เป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญโดยโดยตรง
ครับ
ก็ผิดจริยธรรมร้ายแรง ทีนี้แนวโน้มสามอันนี้เนี่ยผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้นะ ที่ศาลอาจจะมองทั้งสามแง่มุมนี้แหละ
อะฮะ
ค่ะ
คือผมมองว่าไม่ได้เป็นเอกฉันท์นะนะ ทีนี้ ไม่ได้เป็นเอกฉันท์ก็หมายความว่าก็อาจจะมีการ มีบางคนมองในแง่มุมที่หนึ่งบางคนมองในแง่มุมที่สองบางคนมองในแง่มุมที่สาม
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยโดยภาพรวมจากการที่ติดตามข่าวในระยะนี้เนี่ย มันมีแนวโน้มว่า โอกาสที่คุณเศรษฐา
อือฮึ
จะรอด
ครับ
ค่ะ
ด้วยเหตุผลที่ว่าผิดจริยธรรมจริงแต่ไม่ร้ายแรง
อืม
มีสูงนะครับ
อืม คือ เรื่องนี้ศาลท่านรับไว้พิจารณาเนี่ยมติแนวตอนนั้นเนี่ยหกต่อสาม
ค่ะ
แล้วก็ศาลท่านชี้ด้วยนะฮะในมติห้าต่อสี่ว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะฮะหลายคนก็อ่ะแนวโน้มเนี่ยก้ำกึ่ง
ครับ
อืม
มากเลยแล้วก็สามประเด็นที่อาจารย์พิชัยอธิบายให้ฟังนะครับทั้งหลุดคดีทั้งผิดจริยธรรมแต่ไม่ไม่ร้ายแรงแล้วก็ผิดจริยธรรมร้ายแรงที่ต้องหลุดจากตำแหน่งไปก็ต้องดูองค์ประกอบนอกเหนือจากหลักนิติศาสตร์แล้วเนี่ยน่าจะหยิบยกของรัฐศาสตร์ขึ้นมาหรือพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเนี่ยรวมถึงสถานการณ์การบ้านการเมืองหลังจากนี้สถานการณ์โลกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราขาดสุญญากาศในทางการเมืองไปมันจะเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยอันนี้ต้องนำมาประกอบพิจารณาด้วยไหมครับอาจารย์ฮะ
เออผมคิดว่าเอ่อคนพิจารณาเนี่ยเขาก็อาจจะ ดู <coughs> ผลกระทบที่ตามมาด้วย
อือหือ
นะครับ ว่าถ้าหากว่า ตัดสินไปแล้วนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งนั้นเนี่ย
ครับครับ
มันจะอาจจะมีผลอะไรที่ตามมา
อ่าฮะ
อืม
เช่นถ้าผลที่ตามมาเนี่ยมันสร้างความเสียหายมากเนี่ย
ครับ
เขาก็อาจจะมองในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วก็
ครับ
จะใช้วิธีคิดอีกแบบหนึ่งในการพิจารณาคดีก็ได้
ครับ
ค่ะ
แต่หรือว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะยึดกุมหลักการเลย โดยไม่ คำนึงถึงผลกระทบถ้าหากว่าผิดหลักการก็คือผิดผลกระทบอะไรที่ตามมาเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ อ๋อ อ่าฮะ
ก็อาจจะมีมุมมอง
อืม
ครับ
ในแง่นั้นเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยนอกจากมุมมองในสองแง่นี้แล้วเนี่ย คือในในสังคมไทยเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอำนาจอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาพัวพันไม่น้อยทีเดียว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยในการตัดสินใจเนี่ย ก็อาจจะถูกมองนะครับถูกมองได้ว่ามันมีความสัมพันธ์เชิงอำนาจ
อือฮึ
อืม
อะไรบางอย่างที่
อืม
เข้าไปเกี่ยวข้องดังที่เคยเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ตั้งแต่โน่นแหละตั้งแต่สมัยวินิจฉัยคุณทักษิณในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะเป็นต้นมา
อะฮะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนในสังคมไทยเนี่ยเขาตั้งข้อสงสัย เกี่ยวกับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหลายครั้งหลายคราวด้วยกันรวมทั้งครั้งล่าสุดที่ยุบพรรคก้าวไกลด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะมีเป็นปัจจัยที่
ครับ
ไม่ปรากฏ ให้เห็นอย่างชัดเจนต่อสาธารณะแต่เป็นที่ ประจักษ์อยู่ในการวิเคราะห์ของผู้ที่ติดตามข่าวการเมือง
ครับ
เป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้ติดตามข่าวการเมืองเนี่ยเขาก็ มีข้อมูลแล้วก็รู้โครงสร้างอำนาจต่างๆในสังคมไทยเพราะงั้นบางครั้งเนี่ยเขาก็จะนำเอาปัจจัยเหล่านี้
อือฮึ ครับ ครับ
มาวิเคราะห์แล้วก็บางคนเนี่ยก็ฟันธงล่วงหน้าไปเลยนะ
ค่ะ
ว่าเออมี การผลการตัดสินใจออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
อย่างกรณีเนี่ยอย่างคุณเศรษฐาตอนเนี้ยเท่าที่ในแวดวงกระแสที่ผมตามข่าวอยู่ดูเนี่ยก็มีการฟันธงล่วงหน้าว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีโอกาสที่จะรอด
ครับ ครับ รอดสูง
แล้วก็
อะฮะ
ค่ะ
บางบางกระแสมีถึงบอกว่าไปถึงนอกจากหกสามที่คุณณรงค์พูดแล้วเนี่ยอาจจะไปถึงเจ็ดสองที่ซ้ำไปนะครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่าอย่างสังคมเนี่ยเขาก็กังวลกันนะคะถ้าหากว่าออกมาแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าเกิดออกมาอย่างที่อาจารย์บอกว่ารอดนะคะแล้วจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพการเมืองหรือว่าความเชื่อมั่นต่อสังคมประชาชนรวมไปถึงในพรรคของพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลยังไงไหมคะ
คือตอนนี้ถ้าหากว่าคุณเศรษฐารอดเนี่ย มันก็มีร่องรอย ของกลุ่มมวลชนบางกลุ่ม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ที่เขาจะปฏิบัติการทางการเมือง
ครับ
ในการที่จะออกมาต่อต้าน
อืม
โดยการชุมนุมนะครับ ซึ่งก็ ร่องรอยเนี่ยก็ก็เริ่มปรากฏชัดยิ่งขึ้นแต่ว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยเขาก็มี เป็นกลุ่มที่ตั้งคำถาม กับคุณทักษิณ
ครับ
ชินวัตรมาก่อนแล้วก็ชุมนุม
อือฮึ
ตั้งคำถามในเรื่องของ ชั้นสิบสี่ของ คุณทักษิณเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ในกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยถ้าหากว่าว่ารอดออกมาเนี่ย ได้ได้ยินกระแสข่าวก็คือว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีแนวโน้มในการเคลื่อนไหว
อือฮึ
เพื่อที่
อืม
อาจจะขับไล่คุณเศรษฐาต่อไปแต่ว่าถ้าดูตามกระแส
อืม
เรื่องนี้เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะจุดติดหรือจุดไม่ติดก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าในในยุคปัจจุบันเนี่ยคนที่อาจจะออกมา ในการ ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเนี่ยประชาชนทั้งทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะ มีความอ่อนล้าไม่เหมือนกับเมื่อสักสิบปีที่แล้วนะครับที่การชุมนุมกันเป็นว่าเล่นเนี่ยนะ ในปัจจุบันก็อาจจะมีคนจำนวนไม่มากนักนะครับ
อะฮะ
อืม
ส่วนตัวรัฐบาลเองเนี่ย ถ้าเกิดว่ากรณีคุณเศรษฐา ยังอยู่ในตำแหน่งต่อเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาคงจะรีบปรับ
ครับ
แล้วก็ขับเคลื่อนก็คือเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
เพื่อที่จะให้กระแสข่าวของ
อ๋อ ครับ
การปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยครองความสนใจ
อ
ของผู้คนื
ม
อะฮะ
ในสังคมให้ไปโฟกัสในตรงจุดนั้นแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีการ
อะฮะ
สร้างสมดุลอำนาจ
ครับ
ภายในรัฐบาลขึ้นมาระหว่างพรรคการเมืองต่างๆแล้วบรรดาตัวพรรคการเมืองต่างๆเองเนี่ย ก็อาจจะถึงเวลาที่เขาอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกัน
ครับ
เพราะว่าในการเมืองไทยนั้นเนี่ย ไอ้การสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันก็เป็นแบบแผนอย่างหนึ่งนะครับ
อะฮะ
ที่บอกมองว่าคนคนหนึ่งเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วสักระยะหนึ่งก็ถึงคิวคนอื่นที่จะต้องมาเป็นบ้างนะครับ แบบแผนนี้เนี่ยก็ก็ใช้ทั้งในพรรคเพื่อไทย
อะฮะ
หรือว่าพรรคการเมืองอื่นๆนะครับที่ร่วมเป็นรัฐบาลอยู่ ก็อันนี้ก็ ข่าวที่เราได้ยินได้ฟังมาก็อย่างเช่นพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็ตั้งตั้ง ตั้งท่าว่าจะมีการเปลี่ยน ตัวบุคคลที่เป็นรัฐมนตรี
ครับ
ในขณะเดียวกัน พรรค พลังประชารัฐ ก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าคุณเศรษฐาอยู่ต่อก็อาจมีความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีที่เป็นสายของพลเอกประวิตรเนี่ยออกไป
ฮะ ครับครับ
นะครับ ส่วนในพรรคเพื่อไทยเองก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยน รัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
แล้วก็รัฐมนตรี บางคนอีกคนหนึ่งหรืออีกสองสามคนอะไรก็แล้วแต่ที่มองว่า ถึงเวลา ที่จะต้องให้คนอื่นเป็นบ้างแล้วนะครับอันนั้นก็สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น
อะฮะ ครับ
ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามเร่งรัดนะโครงการอะไรต่างๆทั้งโครงการที่ เกี่ยวข้องกับคะแนนนิยมอย่างเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
แล้วก็โครงการที่เกี่ยวข้องกับ อะไรหลักการได้ค่า
อืม
สัมปทานค่าใบอนุญาตอย่างโครงการคาสิโน
อะฮะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ได้ข่าวว่ามีการประชุมกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องติดตามนะครับ พรุ่งนี้คงจะเห็นผลนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า โอกาสที่ท่านนายกรอดมีสูงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของการปรับครม.จะตามมาหรือเปล่า เพราะกระแสข่าวแว่วๆ เมื่อวานนี้ตลอดจนถึงเช้าวันนี้ก็คือ
ค่ะ
เรื่องของเพื่อไทยเองเขาอยากจะดูแลกระทรวงพลังงาน
อา
จะแลกกับรทสชได้ไหม เดี๋ยวรอติดตามวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ